จากบ้านจ้ะ
อ๋อ
แต่มีบางมุมที่คล้ายกันนิดนึงจ้ะ
อาจจะเป็นเพราะมุมกล้องมุมอะไรหลายๆอย่างเนาะแต่พี่ว่าก็เหมือนนะ เหมือนสวยน่ารัก โอเคสวยงามมาก สวยงาม
ซับหน้าพี่น้องก้อนขึ้นห้านนะครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่บนขึ้นเวทีนะครับ
เอาวันนี้ไม่มีเพชรเหรอ
ไม่มีค่ะ
หมดหรือว่าอะไร
ไม่หมดค่ะเพชรเยอะมาก
ไม่หมดค่ะ
เพชรซาอุเราเยอะค่ะ
ไม่ใส่ค่ะ
พอแล้วเยอะแล้วค่ะพี่ไอ เดี๋ยวเพชรเราเยอะแล้ววันนี้
เราตัดภาพมาตรงนี้นะครับตัดภาพมา
แล้วมาดูคน
มาแม่มาแม่มา ตอนนี้พี่ไอซ์กำลังเติมหน้าให้อีกนะฮะ
แม่เสียวมากมาได้ไม่จะเพลงนี้กับ
เนี่ยแหละประมาณช่วงนี้แหละ
ทุกคนต้องเข้าใจนะแม่น้อง ฮักแพงเป็นน้องผมนะครับน้องผม2 ปีนะ แต่ว่าน้องฮักแพงต้องเรียกผมว่าพี่ห้ามเรียกว่าพ่อเด็ดขาดเลยรับไม่ได้
หักนอนหนัก
พี่ลำเพลินลำแพงก็เรียกพี่เหมือนกัน
พี่น้องฝากกดติดตามบ้านฮักอั่งเปาในเด้อพี่น้องมีบ้านฮักเราได้พี่น้อง มีบ้านฮักเราได้พี่น้องบ้านฮักอั่งเปาผู้ใดฮักผู้ใดคิวผู้ใดสั่งผู้ใดศูนย์โมโหใส่กับไปติดตามไปเด้ออาจจะไปด่ากับไปได้ด้วยบ้านฮักเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
เกี่ยวด้วยครับเด้อเกี่ยวด้วยครับ
อันนี้ช่องอะไรครับนี่ช่องอะไรเหรอครับ อ๋อน้องสาว
อยากมีซื้ออยากมีล็อกเบอร์ซื้อบอสโจก็เลยเปิดให้
ไปรอดออกไป
บ้านฮักวงเปิดให้ คนติดตามคนเขากลุ่มหนาแบบคนเขาบ้านอาจจะ100แล้วล่ะ
ไลฟ์สดวันนี้ใช่ไหมครับ
ฟังมาเรื่อยๆ
อันนี้ก่อนขึ้นเวทีนะย้ำนะครับก่อนขึ้นเวทีนะฮะ ก่อนขึ้นเวที
แม่พ่อท้ายเราอ่ะเขาบอก ไม่ได้ลูกไม่ได้ ยาย
โกดตำรวจมาใส่โกด
ก็อีกสักรอบสอง
ให้พ่อขึ้นอีกรอบนึง
เก้า
หลังจากจบเพลงยืนหนึ่งไหมเขาจะมาวันไหน
แล้วบ่สร้าง
หลังจากจบเพลงยืนหนึ่งเขาจะมาไม่ได้
ค่ะ
พ่อขึ้นอีกรอบนึงจ้ะ
อ๋อ เพื่อจะป้อนเกียร์ก่อน เป็นยังไงตื่นเต้นปะ วันที่สอง
ตื่นเต้นจ้ะ
ตื่นเต้นคือเก่า
เราก็ทันได้เห็นคนหน้าเวทีจ้ะ ถ้าเห็นก็อาจสิตื่น
ตื่นเต้นก็อดเอาแต่ว่าช่วงนี้ก็คือต้องให้มันชินไปก่อน
พกไปเลย150ไง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ขึ้นเวทีแต่เดี๋ยวอยู่100
ฮะ
พกไปเลยความแบบ
ถึงเวทีด้วยเบิ่งแน่ล่ะคนก็หลายคือกันล่ะคุณบอกไฟนี่ก็เห็นไปอย่าง
พกความมั่นใจไป150เพราะขึ้นเวทีมันจะเหลืออยู่ 100 พอดี
<laughs> เออแล้วก็คอยเจนไปล่ะ
เนาะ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 แม่เนาะ เคล็ดลับ จากแม่ปี
แล้วไปลูก
โอ้ไอ้แม่กันมา
ได้แล้วบ่ เอายืนข้างนอกก็ได้ให้พี่ให้พ่อบรรทายน้ำ
เออไอ้เดี๋ยวไปยืนข้างนอกรอเดี๋ยวเพลงนี้จบแล้ว
เออ
เดินได้ไหม นะครับผมพี่น้องครับพี่น้องอันนี่นะครับผมน้องครับแม่นะครับก่อนขึ้นเวที
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่
เวทีน้ำกัน
จะบ่ได้เคียงกัน
ไม่ไหมมาบอก
น้องฮักแพงนะครับน้องฮักแพง
บ่
นะครับเนาะขึ้นห้องสองลำเพลินไอดอลลำเพลินโชว์
ก๊อปปี้โชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากติดตามไปน้ำพอน้ำแม่
เป็นอย่างบะค่ะ
ฮักอะไรแจ้งก็โดนครับสำหรับศิลปินสาวอายุหน่อยร้อยล้าน
จ้ะ
ขอบคุณหลังจากเป่าเค้กแล้วบ่ขอบคุณ
แม่นจ้ะให้พ่อขึ้นอีกรอบจ้ะ
บอก พ่อจะคืนอีกรอบนี้ต้องคืน
พอสคริปต์ เขาเปลี่ยนซุมือ
สคริปต์เราเปลี่ยนทุกวันค่ะ
สคริปต์ไม่เหมือนทุกวันนะ เปลี่ยนทุกวัน
เพลงแรกเอาไว้หลังเพลงหลังเอาไว้แรก
แมน แล้วแต่สถานการณ์ เพราะฉะนั้นต้องเช็คตลอดคิวว่าเขาขึ้นตอนใด
วันนี้ตื่นเต้นระดับใดมื้อนี้ ฮะวันนี้ตื่นเต้นระดับใดเนี่ยเต็ม 10
ระดับกลางจ้ะ
ระดับกลางบ่ วันนี้ร้องเพลงเก่าบ่
เปลี่ยนเพลงใหม่จ้ะ
สีซอ
มาเปลี่ยนเพลงอีกแล้วบ่
สีซอกับเอียงเกาะ
กับล้มสาวคนหลาย
ล้มซาแม่เอมอภัสรา
สีซ้อแม่นบ่
ล้มซา
น้องแม่เอมมี่ฝาก
มามีเอมมี่
มามีเอมมี่ ได้มาไล่น้ำใจอีกแล้วเห็นบ่โอ้ยกำลังใจก็ดอกว่าต้องตื่นเต้นเลยฮะ
อยู่บ้านต่อไปโรงเรียนก็บ่เคยได้เงินหลายสำนียักเทียมได้เต็มที่มือละบาท
มือละร้อยจ้ะ
50
ได้มือละ50 บาทจ้ะ
50
หาเงินเองมือละ
มื้อนี้เดี๋ยวมื้อละหลายพันเลยนั่นนี่เนี่ยสองมื้อนี่
แม่น เอา อยู่ดีๆอยู่ดีๆมีแม่แม่ FC ให้เงินมาหลายปะเนี่ยเอารู้สึกแบบใดรู้สึก
รู้สึก
ตกใจตื่นเต้นหรือแบบใด
แม่นจ้ารู้สึกดีใจจ้าที่
บ่ได้คิดว่ามันสิได้ครับวันนี้เนาะปกติเฮา
แม่นจ้า
เงินไปโรงเรียนจากแม่เฮาก็มื้อละ50มื้อละ 100บัดนี้เฮาก็สิได้หลายกว่าเก่าเดะบัดนี้
จ้า
อันนี้เขาก็เป็นไฟให้แม่ขึ้นตัวบ่เนี่ย
แม่น
แม่ให้มือละร้อยให้แม่ขึ้นมือละหมื่น เป็นหมอลำ มือละแสนไปเลยลูก เสียงขึ้นจมูกไหมเสียงออกมีเขาเรียกอะไรนะลูก
นาสิก
เสียงออกหน้าสิก
หน้าโคกได้บ่แม่
หน้าโคกอันนั้นของปลาอิสรภาพมันคง
แม่นจ้าแม่สอนหนูแน่จ้า
เดี๋ยวมันต้อง
ว่างๆเดี๋ยวมาหาแม่
เนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้าว่างๆไปหาแม่ปี ไปหัดเรียนหัดรำ
ต้อง
แม่น
ปรับวิธีร้องเปลี่ยนจากออกดังเป็นออกทั้งปากเนาะต้องปรับใหม่ ติดออกดัง
จากมนต์เสียงซากะสิมนต์เสียงโจ
เทิงนั้น เทิงตอนนี้อายุเพิ่นยังหน่อยเสียงว่าท่านได้แตกเดี๋ยวเขาเข้าใจวิธีร้องเพลงเสียงแตกแล้วก็ไปเลยบัดนี้ออดรอดออดรอดออดรอด หาทางเมื่อบ่พอ
ประสบการณ์ประสบการณ์นะลูกซอยให้เจ้าของเก่งขึ้นเก่งขึ้น
เรียนประสบ รอบรอบ
โอ้ยไผร้องเก่งโลดดอกแต่แม่ก็ร้องเป๊หน้าเป๊หลัง
ป๊าด มาเหลี่ยมนี่แท้
เปลี่ยนสุดบ่ได้เด้น้อง
ไปหยัง
ต้องฝึกลูก
น้องผู้นี้ออกมาน้องผู้นั้นออกมา
สู้ขยันบ่ได้
ก็เลยต้องแล่น
น้องผู้นี้ออกมาน้องผู้นั้นออกมา แม่เป่าก็เลยอยู่นี่เลย
มาทายก่อน
เด้บนว่านั่งอยู่ซื่อบ่ร้องบ่ปากเลยเด้มันต้องฝึกเจ้าของ
อยู่นี่ก่อนทายก่อนปักหลัก
มันต้องย่างไปข้างหน้าเรื่อยๆลูกหยุดนิ่งบ่ได้ ศิลปิน ยังเฮากำลังสิไปทางหน้ามันหยุดนิ่งบ่ได้คัน
เสียงน้ำเสียงเป็นหมอลำแม่ฟังแล้วแบบ
ปอดใหญ่วันเถาะว่าไปจังใดก็ว่าได้ ไปบัดนี้สแตนบายไปกีฬาขึ้นต่อบอลเลยบ่มีหยังขันบ่มื้อนี้
เพิ่นจุดธูปจุดหยังไหว้พระแล้วเรียบร้อย
พ่อคืนนี้รอบนึงจ้ะ
อ๋อเพิ่นจะเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กท่านสทก่อน
เสร็จก็เตรียมตัว standby
เออ มักบ่มักเป็นครูอย่าย่านไปกินหัวลูกเพิ่น ไปลองสอนเบิ่งแล้ว2 เดือนอุ้ยนับถอยหลังซุมื้อก็เลยกลับมาเป็นหมอลำนี่ล่ะมันดีแล้ว
ครูต้วยบ่
เปลี่ยนเป็นครูสอนมัธยมพู้นแล้ว
ตอนนี้พี่ปอมแปมอะไรเฮ้อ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 พี่ปอมแปมเฮ้อเฮ้อแล้วเด้
เออปอมแปมมาเอาแท็กติกในการ เอาไปแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เฮ้อได้
เอาไปแล้วแต่เออบ่ได้
มันยังเป็น
เอาไปแบบได้แค่เออ
เอาไปหัวก็ได้ซับเฮอบ่ทันได้พอหาเฮออยู่
เขาบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกันพี่
ที่
หน้าตาเหมือนกันไหม
เขาบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกันน้องฮักแพงพี่น้องรัก
กับใคร
เจ้ากะหาแต่โจทย์เอาไว้เนาะ
ขโมย
เยี่ยว่าน้องฮักแพง
เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
เออ
เขามาบอกแม่
น้องเขาไม่หัวหยองนะลูก
คือกัน
ไทยละเอียดไทยละเอียด
อ๋อคนละพ่อคนละพ่อคนละแม่
ไทยละเอียด
อ๋อพี่น้องบ้านเดียวกัน
แม่น
คนลอยเกินเนาะสมพรเกินเกินเนาะ
อันนี้ เอาเพื่อ
อยากนอนหายพี่น้อง
มาพูดเลยว่าหัวแตกเสียไม่ยี่แก้มคักคัก
ใช่ ใคร แม่นบ่สวัสดีแอดเอาแอดมินเตะ
เป็นจังได๋ล่ะลูกมื้อนี้มาไล่ทะลุ
ข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแอดมิน
แอดมินใหม่ใส่แท้นะแม่
บ่ทันได้สรุปยอด
แอดมินหยังคือไปอยู่ไกลแท้คือว่ามาถ่ายใกล้ๆบ่
เมื่อวานได้20,000 เมื่อวานเกือบ20,000
คือยังอันซ่อง บ่
บ่ค่อยเป็น
พี่น้องแอดมินก็ชื่อคือจังช่องผิดกฎหมายแหละนะให้อยู่บักไกลนึงกับบ่ยางเขามาไกลแน่
บ่ค่อยเป็น
เออบ่ปากเดี๋ยวจักหน่อยเจ้าเจรจานกแก้วนกขุนทองดอก
เจอโรงเรียนครูฝ่ายของไทย
แอดมินซื้อหยังล่ะเนี่ย
ชื่อโยครับผม
อนุบาลที่
ฮะ
ชื่อโย
ชื่อโยเป็นคนภาคกลางเหรอพูดไทยใช่ไหม
บ่เคยเรียนจักเรียน
เป็นคนภาคอีสานครับเป็นคนสุรินทร์ครับ
โอ้ยอ๋อคนสุรินทร์
เรียนกับ
สเรนสเรน
หาพี่ซ่ามาสอน
แม่นหาวิชามาสอนแล้ว
หน้าด่าครูสอนไหมคะ
สะดวกสบาย
เฮ็ดงานได้จักมือแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อวานครับผมแล้วก็วันนี้วันแรกใช่ครับ
อ๋อมาเมื่อวาน
อาจารย์บอยเรามาเนี่ย
ว่ากันได้มากมื้อนี้ก็มากัน
เรามาเนี่ยครูบอยอาจารย์บอยเมื่อคืนนี่ ก็เกลียดใจฉันอยู่แล้วบ่จม
ไปที่หลาดระยองไป
ไปกันได้ดอก
หยุดนะฉัน
เป็นยังไงบ้างมาได้2 วัน
เอาคือว่าไปน้ำรถแอดมิน
เห็นคนหลายขึ้นเวทีมือแรก
กันเลิศตาก็ฉันเลยเป็น
ฮะ
เห็นคนหลายตื่นเต้นอยู่
โจรได้
เต็มอยู่ติ
วันแม่นบ่
แอดมินคือมีสองคนสามคนหนึ่งคือสิเต็ม
เป็นหยังเต็ม
ไผ ของอีกอ๋อโอ้ยรถตู้ไปมองนางหลายอยู่เด้
โอ้อันนี้นั่งรถตู้แอดมินบอกค่ะ
รถตู้แอดมินคือหนองนางหลายอยู่
คือบ่ทิม
อีกอย่างน้อยก็ทั้งตุ๊กตา
เออ
เออตุ๊กตาไม่ยากดอกเขาแวะไปสนีส่งกลับบ้านซุมือก็ได้
อันนี้สองคนนี่อันบ่มีเวียกบ่ครับเนี่ย
โรงเรียนครูพอโจค่ะครูแม่น้อยค่ะ
เขาไม่ค่อยทำงานเยอะหรอกพวกนี้เขาเน้นอย่างเรียน 2 ชั่วโมงเล่น
ครับพี่น้องเบิ่งไม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเด้อครับผม